ดูลม โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้
ยเห็นไหมกูว่ามันยันเบ้าอ่ะนั่นน่ะ
ว ว่าแล้วครับพี่น้องครับ
เออ โอ้ย
โอ้ยเจอกับตัวเองแล้ว
มดว่าแล้วไม่ติดแต่มดเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวดูโค้งนี้
เจอกับตัวเองแล้ว
อุ้ย พูดมันก็แบบนั้นน่ะ ลงเลย
โอ้ไปชนคันนู้นด้วยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย อือหือ
เรียบร้อยมันเรามีคลิป
อย่าเลย
นั่นเชียร์อยู่ตั้งเขาบอกว่าเดี๋ยวไปดูโค้งสุดโค้งนู้นนะโค้งนู้นนะเป็นจริงด้วย
อย่าเลย
อืม
เรียบร้อย แรกคนก็พูดมั้งอ่ะ น้องไม่ต้อง
ดูหลังด้วยนะ
มามาไปเจ้าหนังเอิญดาได้พอเรากลับบ้าน
เออเดี๋ยวรถผ่าน
คนก็พูดมั้งอ่ะ แล้วเขาว่าต้องเมาหรืออะไรสักอย่างนึงแน่เลย
เพราะว่ามันไม่เบาเลยอ่ะ
ขับมาตั้งนานแล้วอ่ะ
โอ้โห
ใจเต้นตุกๆกันอยู่นะ
ว่าแล้ว
ว่า